มันมันรู้สึกว่ามันไปตามมือเลยเนี่ย คือช่วงล่างมันเป็นแบบนี้จริงๆ ผมลองเหยียบให้ดู เครื่องพันสี่นะ เนี่ยเข้าโค้งตรงนี้หน่อยนึง ใส่ไป เนี่ย ดูการเกาะโค้งดิ เนี่ยแล้วรอบก็จะค้างรอตามสไตล์อยู่แล้ว dynamic หรือ sport way เดียวกัน เน้นงานโครเมียม เน้นความแบบวิบวับวิบวับหน่อยนึง แต่ถ้าเกิดเราพูดถึงเรื่องออปชันเนี่ยอาจจะดูน้อยไป ถ้าคนไม่ได้ใช้เนี่ยผมว่า work มันเป็นรถ crossover ยกสูงที่การขับขี่เนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ต่างจากรถเก๋งเลย ชูแวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับช่อง Cokey P ผู้ชมตอนนี้นะผมอยู่ที่ Audi Center นะครับถนนเลียบด่วนนั่นเองนะครับวันนี้เราจะไปทริปเขาเรียกว่าเป็น one day press trip ของทาง Audi ประเทศไทยที่เขาจัดขึ้นมานะครับโดยทริปของเราเนี่ยเราจะได้ไปจังหวัดสุพรรณบุรี แล้วก็รถคู่ใจนะครับคงจะหนีไม่พ้น Audi นะครับในซีรีส์ทริปนี้นะฮะก็มีทั้งหลากหลายรุ่นเลยทั้ง เอ ห้า Q3 นะครับหรือว่าจะเป็นน้องเล็กอย่าง ที ที แต่ผมจับฉลากได้มาคันนี้เลย ตัว Q3 สามสิบห้า TFSI Sportback นั่นเองนะครับก็เป็นรถที่ผมมองว่ากำลังร้อนแรงนะด้วยราคานะครับสองล้านกว่าๆนะครับแล้วก็เรื่องของเครื่องยนต์เขากำลังของเขาเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าแรงบิดเนี่ยสองร้อยห้าสิบนิวตันเมตรเกียร์ออโต้หกสปีดนะครับเดี๋ยวเราไปลองขับกันดูซิว่าเส้นทางการเดินทางจากกรุงเทพนะครับไปจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ย เดินทางด้วยเจ้า Q3 คันนี้จะสนุกสนานขนาดไหน แต่บอกก่อนผู้ชมว่าคลิปนี้เราไม่ได้มาทดสอบจริงจังจัดเต็มแบบ พี โอ วี หรือที่เราเอารถไปทดสอบเป็นปกตินะ เราเป็นทริปแบบว่าเหมือนพาเป็นแบบไลฟ์สไตล์พาไปเที่ยวพาไปทานอาหาร เดี๋ยวไปดูซิว่ามันเป็นอย่างไรสนุกสนานขนาดไหน ก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P ด้วยที่ขาดไม่ได้ซุปเปอร์กาแฟ Coffee Rich เขาเปลี่ยนแพ็กเกจแล้วไปดูรายละเอียดกัน
ซุปเปอร์กาแฟโฉมใหม่ ซองเปลี่ยน แก้วเปลี่ยน โลโก้ใหญ่ หอมอร่อยไม่เปลี่ยน ตัวจริงอย่าหยิบผิด
และ
มืดนอกสว่างใน ป้องกันรังสียูวีและอินฟราเรด ผ่านทุกสัญญาณดิจิตอล ติดฟิล์มดี อีโคบลู
เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้านะครับเราออกเดินทางกันดีกว่าเดี๋ยวใกล้เวลาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปรับบีฟเสร็จปุ๊บออกเดินทางสู่จังหวัดสุพรรณบุรีกันครับ
It can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want.
อันนี้คุณผู้ชมตอนนี้เรากำลังเดินทางไปจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับหลังจากที่เปิดคลิปกันที่ Audi Center นะครับที่เราปล่อยตัวกันมาก็คาราวานครั้งนี้นับรถยนต์แล้วรวมสตาฟรวมสื่อมวลชนแล้วก็ราวๆเกือบ สิบห้าสิบหก คันโดยประมาณนะครับก็เยอะพอสมควรนะเป็นทริปที่เรียกได้ว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นทริปที่กระชับมิตรกับสื่อมวลชนเพราะจริงๆหลักๆเนี่ยเขาอยากจะชูไฮไลท์รถยนต์ในกลุ่ม Audi Q3 Audi ที ที นะครับ แล้วก็ Audi เอ ห้า ซึ่งทั้งหมด สาม รุ่นเนี่ยเป็นรุ่นที่สร้างยอดขายให้ Audi ประเทศไทยมากๆนะครับ โดยเฉพาะ ที ที เนี่ยขายดีมาก Q สาม ตอนนี้ก็ดีนะ เอ ห้า เนี่ยผมมองว่าเป็นรถในกลุ่มที่เป็น segment ที่กำลังดีและราคาเนี่ยต้องบอกเลยว่า Audi ในหลาย ๆ รุ่นทั้ง Q สาม หรือว่า เอ ห้า เนี่ยมันเป็นรถยุโรปที่มาจากเยอรมันแท้ๆนะครับในราคาที่แบบว่า ถ้าเทียบกันกับใน segment แล้วเนี่ยถูกกว่าชาวบ้านเขา นะครับแต่ก็มีเขาเรียกว่ามีข้อสังเกตหลายอย่างนะข้อดีคือราคาเขาดี คุณได้ขับรถยุโรปคุณได้ขับรถเยอรมันนะได้ขับแบรนด์ Audi แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือเรื่องของข้อสังเกตที่ผมบอกไป ออปชั่นอาจจะน้อยกว่าชาวบ้านเขา อย่างคันนี้คุณผู้ชมที่ผมได้ขับมานะฮะ Audi Q สาม สามสิบห้า TFSI Sportback ก็จะเป็นเครื่องเบนซิน หนึ่งจุดสี่ ลิตรนะฮะ แล้วก็กำลังแรงม้าเขาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะแรงบิด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เกียร์เนี่ยเป็น S-Tronic หก speed ก็พูดตรงๆ เป็น segment ที่ผมมองว่าผู้หญิงก็ใช้ได้ ผู้ชายก็ใช้ดี เป็นทรงที่แบบกำลังกำลังอยู่กึ่งกลางอ่ะ สวยๆเลย ราคาค่าตัวเขา สองล้านหกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ไม่ถึงสองล้านเจ็ดคุณได้รถยุโรป คุณได้รถสไตล์แบบ crossover ไซส์กระทัดรัดแบบนี้ แล้วก็เรื่องเครื่องเนี่ย พอบอกว่าเป็นเครื่อง พันสี่ร้อย ใช่ไหม พันสี่ร้อย เทอร์โบเนี่ย คุณอาจจะคิดว่า เฮ้ย อืดหรือเปล่า ผมก็ต้องบอกตรงว่ารหัส สามสิบห้า TFSI เนี่ย ถ้าเทียบกับ สี่สิบ ของเขาเนี่ย ก็สู้ไม่ได้อยู่แล้ว แต่ถามว่าอืดไหมไม่อืดนะ ความคล่องตัวต่างๆ ผมว่าใช้ได้เลย และที่สำคัญเลยคือเรื่องพวงมาลัยเนี่ย handling ต้องต้องชื่นชมอันนี้จริงๆนะครับ ตรงที่รถ Audi เนี่ย คุณสังเกตดูที่ผมเคยเอามารีวิว ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋ง รถ roadster อย่าง ที ที รถเก๋ง เอ ห้า นะครับ หรือรถสไตล์ Avant นะฮะ เอ สี่ Avant หรืออะไรอย่างเงี้ย หรือว่าจะเป็น Q สาม Q ห้า Q เจ็ด Q แปด การดีไซน์ของ Audi เนี่ยนะฮะ เรื่องของ setting ช่วงล่าง เรื่อง handling พวงมาลัยเนี่ย feel ไม่ต่างกันเลย คันนี้รถยกสูงนะ แต่ feel การขับขี่เนี่ย ผมว่ามันคล่องตัวแล้วมันกระชับ เหมือนเราขับรถเก๋งเลย เนี่ยคุณดู handling พวงมาลัย ค่อนข้างแม่น ค่อนข้างคมนะฮะ ระยะฟรีมีตามสไตล์อยู่แล้ว แต่เขาจะมี character ตามซีรีส์ของเขา อย่างซีรีส์พวก Q พวกรถอเนกประสงค์เนี่ย ก็จะมีความ soft เข้ามานิดหนึ่ง จะไม่ได้ตึง จะไม่ได้แบบว่า ตึงตัง sport firm เหมือนพวก ที ที เหมือนพวกแบบ เอ ห้า อะไรขนาดนั้น เข้าใจได้รถรถครอบครัวแล้วก็เป็นรถยกสูงด้วย โมเมนตัมต่างๆ มันต่างกันกับรถเก๋งอยู่แล้วนะ แต่โดยโดยรวมแล้วเนี่ย เป็นรถที่ขับสนุกมั่นใจ เดี๋ยวผมลองดู handling นะ นี่ความเร็วประมาณ เจ็ดสิบ เนี่ยคุณดูดิ เห็นปะมันไป มันมันรู้สึกว่ามันไปตามมือเลยเนี่ย เนี่ย ซ้ายขวา ซ้ายขวา เห็นปะ คือช่วงล่างมันเป็นแบบนี้จริงๆ มันทำให้เวลาเราขับด้วยด้วยความเร็วสูงเนี่ย เออ มันค่อนข้างมั่นใจ และการเก็บสงเก็บเสียงเนี่ยเรามั่นใจอยู่แล้ว รถยุโรปนะครับ ตอนนี้ความเร็ว เจ็ดสิบ เนี่ย แทบไม่ได้ยินเสียงข้างนอกเลย แต่เสียงรบกวนจากพื้นถนนเข้ามาเร็วเหมือนกัน
ตอนนี้ประมาณ เจ็ดสิบเก้า แปดสิบ เนี่ยก็เริ่มรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนจากพื้นถนนแล้ว อาจจะมาจากหลายปัจจัยที่ผมบอกนะ ขนาดล้อ แรงดันลมยาง ซีรีส์ยาง ความเก่าความใหม่ของยางมีผลทั้งหมด แต่เนี่ยคือ standard ที่ให้มาก็ถือว่าการเก็บเสียงจากพื้นถนนเนี่ยไม่ได้แบบว่าเงียบมากมายนักเนี่ยแปดสิบเจ็ด ก็เริ่มรู้สึกถึงแล้วเสียงเข้ามาแต่ลมปะทะด้านหน้าเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบ ยังนิ่งๆ ยังเงียบๆอยู่เลยนะครับแล้วก็ความเป็น Q3 Sportback เนี่ยตัวถังก็จะเป็นแบบทรงสปอร์ต เสา C จะลาดลาดนิดนึง ถ้าเป็น Q3 ปกติก็จะเป็นแบบความเป็นครอบครัวขึ้นมา แต่เนี่ยจะเป็นวัยวัยรุ่นขึ้นมาหน่อยนึง ราคาดีนะครับสองล้านหก สองล้านเจ็ด คุณได้รถแบบนี้ คุณได้รถที่คล่องตัว เดี๋ยวผมลองเหยียบให้ดู เครื่องพันสี่นะ เครื่องเล็กนะ แต่คล่องตัวใช้ได้ เดี๋ยวผมลอง kick down ดูนะ สาม สอง หนึ่ง เนี่ย เนี่ยเข้าโค้งตรงนี้หน่อยนึง ใส่ไป เนี่ย ดูการเกาะโค้งดิ พวงมาลัยแน่นเลยนะฮะ แล้วการเบรกนี่ก็ระยะแป้นฟรีนะ แป้นเบรก แป้นคันเร่งเนี่ยผมมองว่าเออมันก็ไม่ได้มีระยะฟรีที่เยอะเกินไป เหยียบไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เริ่มจับแล้วนะ ส่วนคันเร่งเนี่ย ถ้าเป็นโหมด comfort เนี่ยก็จะช้าๆหน่อย แต่ถ้าเกิดคุณปรับเป็นโหมดสปอร์ต แล้วปุ่มเนี่ยก็จะเป็นเป็น no touch แบบเนี้ยตามสไตล์ Audi พอเป็น Dynamic หรือโหมดสปอร์ต เหยียบคันเร่งนะ สาม สอง หนึ่ง มาเลย เนี่ยมาเลย มาดูการเบรก ดูการเร่ง เนี่ยแล้วรอบก็จะค้างรอตามสไตล์อยู่แล้ว Dynamic หรือ Sport way เดียวกันนะครับ ยกคันเร่งแล้วรอบค้างรอให้เราเหยียบคันเร่งต่อได้นะครับ จอกลาง Apple CarPlay ได้นะครับ และ touch screen ต่างๆได้ ซึ่ง Audi เนี่ย ข้อดีคือจอเขาชัด touch screen เนียนไว แต่ข้อสังเกตคือเรื่องลูกเล่นเรื่องความแพรวๆ จะสู้ Benz สู้ บี เอ็ม ไม่ได้ Ambient Light ข้างในนี่ก็ไม่ได้มีนะการดีไซน์ก็ต้องยอมรับว่า Audi หลาย ๆ จุดเนี่ยเขาเป็นกึ่งนุ่มจริงแต่พอดูเรื่องวัสดุเนี่ยมันไม่ได้ grand เหมือน Benz ไม่ได้ grand เหมือน บี เอ็ม อะไรขนาดนั้น ไม่ได้ดูแบบดูหรูดูแพงขนาดนั้น แต่ก็เข้าใจในฐานว่าเป็นรถยุโรปได้อยู่นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมลองมุดให้ดูนะเนี่ยเปลี่ยนเลนที่หนึ่งเนี่ยผมเร่งนะ ผมเปลี่ยนเลนด้วยความสูงนะ เร่งไปก่อน เปลี่ยนเลนด้วยความสูงนะฮะสามสองหนึ่งเนี่ยคุณดูดิ แล้วมาเร็วๆเลย คล่องตัวนะครับ แค่ต้องมีระยะเวลาเผื่อให้เขากดคันเร่งนิดนึงคือ มันจะไม่ได้แรงแบบว่าพอกดคันเร่งปุ๊บกระทืบปุ๊บพุ่งพรวดเหมือนพวก ที ที อะไรขนาดนั้นไม่ใช่ มีระยะ delay ประมาณ สอง วิอะไรประมาณเนี้ยในการกดคันเร่งเนี่ยเช่นอย่างเงี้ยสาม สอง หนึ่งเนี่ยบ้าก็จะมาก็ไม่ได้เร็วมาก แต่พอเขามาแล้วเขาไหลยันประมาณ ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ ได้สบายๆ ก็จะไปสุดประมาณนั้นนะแต่จริงๆมันไหลได้ต่อ แต่ผมบอกว่าการที่แบบไหลมาเร็วๆอ่ะระยะการทำความเร็วเนี่ยก็เริ่มตื้อหลังจากประมาณ ร้อยหกสิบ อะไรประมาณนั้นนะครับ และส่วนของความปลอดภัยก็ต้องบอกว่าเขามีแค่ cruise control สิ่งที่ผมมองว่ามันน้อยไปนิดนึง อันนี้อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่เขาสามารถทำราคาตลาดได้ค่อนข้างน่าใช้ มันถูกกว่าชาวบ้านเขาคืออะไรคือเนี่ย blind spot ไม่มี Adaptive Cruise ไม่มี Lane Keeping ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย นะกล้องมองรอบคันไม่มี เออมันก็ถึงทำราคาได้ค่อนข้างน่าสนใจ ก็อยู่ที่คุณว่าใช้ขนาดไหนนะเดี๋ยวเราไปเดินทางไปร้านทานอาหารตอนกลางวันก่อนเขาบอกว่าชื่อกุ้ยหมงหรือสักอย่างเนี่ยไม่เคยไปเหมือนกันนะครับเป็นร้านที่แบบว่าต้องจองล่วงหน้าเป็นร้านในตำนานนะครับโอเคเดี๋ยวไปเจอกันครับ
Show you what you want. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.
และตอนนี้ผู้ชมนะผมเดินทางมาถึงจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วนะครับแล้วก็ใช้ระยะเวลาร่วมกันกับเจ้า Audi Q3 นะฮะตัว สามสิบห้า TFSI Sportback นะฮะราคาค่าตัว สองล้านหกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ลองขับมาถึงสุพรรณบุรีแล้วก็พบว่า feel การขับขี่เป็นยังไงบ้างนะฮะการนั่งโดยสารต่างๆผมมองว่าเออก็เป็นรถที่ขับนะฮะขับสบายนั่งสบายในระดับหนึ่งเลยกับ rate ราคาเท่านี้นะครับด้วย sizing ด้วยต่างๆมันมุดสนุกแม้ว่ามันจะเป็นรถสไตล์แบบ crossover หรือรถยกสูงเนี่ยแต่พอมาลองขับจริงๆแล้วหนูว่าเอ้ยมันก็ไม่ได้ต่างกับเก๋งมากเลยนะครับแค่ feel เนี่ยมันจะมีความนุ่มมากกว่า ที ที feel มันจะนุ่มมากกว่าตัว เอ ห้า เลนนิดหน่อยเท่านั้นนะครับแต่โดยรวมเนี่ยเป็นรถที่ขับสนุกนะสำหรับขุมพลังของเขานะเครื่องเบนซิน หนึ่งจุดสี่ ลิตรนะฮะเทอร์โบ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สองร้อยห้าสิบ นิวตันกับเกียร์ S-Tronic หก speed เนี่ยนะฮะผมบอกเลยว่าการขับขี่เนี่ยอาจจะไม่ได้แบบว่าโหแรงหลังติดเบาะถ้าอยากได้ความแรงมากกว่านี้นะครับคุณไปตัวเลือกที่เป็น สี่สิบ TFSI ได้นั้นเครื่อง สองจุดศูนย์ แล้วก็เป็นตัวขับสี่ Quattro ด้วยแต่เนี่ยเป็นขับสองแล้วก็เครื่อง หนึ่งจุดสี่ โบ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะฮะแต่ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่งบประมาณคุณนะฮะว่าคุณมีงบเท่าไหร่คันนี้ สองล้านหกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัว สี่สิบ เนี่ยก็จะประมาณเกือบ สาม ล้านนะสองล้านเก้าก็มาลองดูแต่ก่อนที่จะสรุปรวมความมากกว่านี้นะเดี๋ยวผมจะพาดูรอบคันกันว่าเจ้า สามสิบห้า TFSI เนี่ยเป็นยังไงดีไซน์นะครับมิติตัวถัง Dimension เนี่ยนะความเป็น Q3 ก็คือไซส์เขากระทัดรัดอยู่แล้วนะครับไม่ได้ใหญ่เท่า คิว ห้า คิว เจ็ด คิว แปด นะครับเป็นรถที่ผมว่า Daily Use ขับเข้าเมืองก็คล่องตัวในระดับหนึ่งด้วย Handling พวงมาลัยด้วยช่วงล่างนะครับสไตล์ Audi อยู่แล้ว กระจังหน้าเนี่ยจะดีไซน์เป็นลักษณะแบบสามมิติแบบนี้คือถ้าเกิดคุณมาสังเกต detail ดีๆเนี่ยนะฮะมันจะเป็นแบบเนี่ยลวดลายเป็นสีเทารมดำแล้วก็แต่งแต่งเติมด้วยขอบที่เป็นแบบโครเมียมแบบนี้แต่ทั้งหมดทั้งหมดเป็นพลาสติกทั้งหมดนะแต่เป็นพลาสติกคุณภาพดีเนาะโลโก้ Audi Ring ขนาดใหญ่นะครับและไม่ได้เป็นสีดำนะเพราะเขาไม่ได้เป็นชุดแต่งพวก Black Edition อะไรเป็นรถ standard แบบนี้เน้นงานโครเมียมเน้นความแบบวิบวับวิบวับหน่อยนึงนะส่วนชุดโคมไฟหน้าเป็นเอกลักษณ์ของ Audi นะครับ Daytime Running Light เป็นขอบแบบนี้แล้วก็ตัวโปรเจคเตอร์เนี่ยก็สว่างกระจ่างตาดีนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่า
ด้วยราคาด้วย sizing ออปชันบางอย่างก็คือยังไม่ได้มานะครับยังเป็นรถที่ออปชันไม่ได้เต็มมาก พวก Adaptive Cruise ไม่มี Blind Spot ไม่มี Lane Keeping ต่างๆ ไม่มีนะครับมีแค่ Cruise เฉยๆ อะไรประมาณนั้นถัดลงมาด้านล่างคุณผู้ชม ชิ้นตรงนี้นะฮะจะมีเซ็นเซอร์ แล้วก็จะมีงานที่เป็นแบบพลาสติกทำสีแบบสีเงินด้านๆนิดนึงนะครับมีครีบมีต่างๆ แต่ไม่ได้เจาะนะ เป็นลวดลายเฉยๆนะแต่งเติมมาคันนี้เป็นสีเทาเทาดำด้วยก็ดูดุดีนะแต่เอกลักษณ์ Audi ชัดเจน แล้วก็เรื่องของล้อเนี่ยคุณผู้ชมมาดูล้อฝั่งนี้ ตัวล้อเนี่ยถ้าเกิดตัว สามสิบห้า TFSI เนี่ยจะเรียบๆนิดนึง ถ้าเกิดคุณซื้อตัว สี่สิบ เนี่ยมันจะเป็นล้อแบบ two-tone แบบคันนู้นนะ เดี๋ยวเรา insert ให้ดูเนี่ยล้อตัว สามสิบห้า ประมาณนี้ ซีรีส์ของยางของเขานะครับ สองสามห้า ห้าศูนย์ อาร์ สิบเก้า นะดิสเบรกสี่ล้อ แล้วก็ตัวลวดลายล้อก็ดูเรียบๆที่ผมบอกนะ การเก็บงานภายในโป่งซุ้มล้อก็ทำมาได้ดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็คันนี้ Q3 เนี่ยตัวโป่งซุ้มล้อจะไม่ได้มีเป็นพลาสติกสีดำด้านนะจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ ก็จะเน้นแบบวิ่งในเมืองมากกว่า ไม่ได้แบบลุยมากมายนัก ถัดขึ้นมาชุดแต่ง S-Line นี่นะครับ แล้วก็บริเวณขอบกระจกต่างๆ ก็จะเป็นตัวโครเมียมรมดำ ดำนิดนึงนะ ไม่ได้แบบว่าดำจนเข้ม ฝาครอบกระจกมองข้าง ไฟเลี้ยวนะ กล้องมองรอบคันยังไม่มี มือจับเปิดประตูเป็น keyless นะครับ เปิดปิดได้คู่หน้าเลย แล้วก็เส้นสายความเป็น Audi เหลี่ยมสันเขาชัดเจนอยู่แล้ว เนี่ยคุณดูดิ Q3 ความคล่องตัวของเขา เนี่ยผมสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นะฮะ ก็หลังคาเนี่ยประมาณผมเลยนะฮะ เส้นสายตรงนี้บาร์ตีออกมารับโป่งด้านหลังนะฮะ ซีรีส์ของยางด้านหลังเนี่ยเหมือนกันนะ สองสามห้า ห้าศูนย์ อาร์ สิบเก้า ดิสเบรกสี่ล้อ แล้วก็ด้านท้ายเนี่ยความที่เป็น Sportback เสา C จะลาดลงมาเยอะกว่าตัว Q3 ปกติ Q3 ปกติเนี่ยจะเน้นเป็นแบบรถที่เหมือนเป็นรถครอบครัว แต่ถ้าเกิดตัว Sportback เนี่ยจะเน้นแบบวัยรุ่นขึ้นมา ไม่ได้เน้นนั่งหลังมาก เพราะความโปร่งเนี่ยเขาสู้ Q3 ปกติไม่ได้ ไฟท้ายนะครับ ก็ดีไซน์เป็นลักษณะเดียวกันกับไฟด้านหน้านะครับ โลโก้ Q3 นะฮะ สามสิบห้า TFSI แล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้า นี่มีมาให้ครบๆเลยนะครับ แผ่นปิดต่างๆ โช้คต้นขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็การเก็บงานภายในเนี่ยถือว่าตามแบบฉบับรถยุโรปอยู่แล้วคุณผู้ชม แต่ก็มีบางชิ้นบาง part ที่ยังเป็นแบบพลาสติกขึ้นรูปแข็งๆอยู่ ปิดแบบไฟฟ้าได้แบบนี้ โอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารตอนหน้าตอนหลังกันต่อนะครับมา ในส่วนภายในนะครับ เดี๋ยวผมลองนั่งให้ดูความที่เป็นรถแบบสไตล์ crossover รถเขาจะยกสูงกว่าความเป็นรถเก๋ง การขึ้นลงผมว่าสบายกว่านะครับ ไม่ต้องแบบมุดหรือว่าไม่ต้องแบบเอี้ยวตัวมากนะ ขึ้นลงสะดวกสบายความที่รถเขามันมันสูงกว่ารถเก๋งที่ผมบอกนะครับ ดีไซน์ด้านหน้าก็จะมีงานที่เป็นแบบกึ่งนุ่มทั้งตอนบนนะครับ ตรงนี้จะเป็นลวดลายแบบสามมิตินะ ตรงนี้จะเรียบๆนิดนึงความเป็น สามสิบห้า นะครับ จอกลางด้วยเอกลักษณ์ Audi Apple CarPlay ได้นะครับ แล้วก็คุณสามารถกดทัชสกรีนได้โดยที่เขาจะมีเสียงกิ๊กเนี่ย และความ smooth ลื่นไหลผมว่า Audi เขายืนหนึ่งอยู่แล้ว แค่ลูกเล่นเขาจะไม่ได้เยอะเท่า Benz สมัยนี้ ไม่ได้เยอะเท่า บี เอ็ม สมัยนี้นะครับถัดลงมา Air Auto สองโซนมีมา
ปุ่ม volume นะฮะ Drive Mode ก็จะมีเรื่องของการขับขี่แบบ Dynamic นะฮะ Auto อ่า Off Road มีด้วยนะ มี Comfort ด้วยแล้วก็ Individual นะ ปรับเอง ชอบแบบไหนปรับแบบนั้น ปุ่ม Push Start อยู่บริเวณตรงนี้นะครับ เอกลักษณ์ตัว Piano Touch อยู่ตรงนี้ทั้งหมดไฟฉุกเฉิน ด้านล่างนะครับ มี ยู เอส บี ทั้ง Type A และก็ Type C นะครับ ส่วนขอบตรงเนี้ยจะเป็นที่วางแบบใหญ่ๆ ไม่ได้มี Wireless นะ คันเกียร์เนี่ยก็จะเป็นแบบสั้นๆ กลมๆ แบบนี้ตามสไตล์นะ สามารถ shift เกียร์เองได้ หก speed นะฮะ ตรงนี้เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ที่วางแก้วที่เท้าแขน ที่เท้าแขนสไลด์ได้ นี่ พอนั่งอยู่ใน position คนนั่งเนี่ยผมว่ากำลังดีเลยนะ เออ นะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปลองเบาะโดยสารตอนหลังกันดูว่าเป็นไง มาดูกันครับ สำหรับเบาะโดยสารตอนหลังเนี่ยนะฮะ หลังที่ที่ผมบอกว่าเป็นตัว Sportback บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยนั่งไม่สบายหรือเปล่านะครับ ความที่เสา C เขาลาดเนี่ย อ่ะ position ตอนหน้าคือเซ็ตนั่งใช้งานจริงของผมนะ สูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ แล้วก็นี่ขึ้นมานั่ง อ่ะ ลองนั่งให้ดูเลยนะครับ นี่หลังหลังเต็มนะ legroom เหลือไขว่ห้างได้ สบายๆนะครับ headroom ก็อาจจะโปร่งสู้รุ่นที่เป็น SUV ปกติไม่ได้นะครับ อันนี้เขาจะเป็นแบบอ่า Sportback ไงก็จะลาดๆหน่อยกระจกบานใหญ่นะครับ ที่เท้าแขนมีแอร์หลังมีด้านล่างไม่มีอะไรไม่มี ยู เอส บี นะ เออ มีแค่ตอนหน้า ที่เท้าแขนเปิดออกมาที่วางแก้ว ที่ที่เปิดอะไรปกติ นั่งสบาย แต่ตัวเบาะหลังเนี่ยอาจจะชันไปนิดนึงนะครับ ก็จริง ๆ วันนี้เราไม่ได้มารีวิวจัดเต็มเรามาลองพูดถึง feel นะฮะว่าใช้ชีวิตร่วมกันกับเขาเนี่ยนะฮะแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเปิดห้องเครื่องแล้วเดี๋ยวเราไปสรุปรวมความด้านหลังโชว์ Sportback กันดูมาครับอ่ะเรามาดูในส่วนของขุมพลังกันดีกว่านะครับ ว่าเจ้าเครื่อง หนึ่งจุดสี่ เนี่ยบล็อกเขาเป็นยังไงอ่ะเราเปิดฝากระโปรงให้ดูกันนี่นะฮะเดินทางมาถึงสุพรรณเนี่ยเฮ้ยมันพบเขาเรียกว่าข้อมูลบางอย่างในการใช้รถคันนี้เฮ้ยฝากระโปรงมีโช้คป่ะแต่โช้คเดียวนะ แต่ก็มีมาให้เราไม่ต้องค้ำยันแต่อย่างใดนะครับ นี่เลยรุ่นนี้นะครับตัว Q3 Sportback สามสิบห้า TFSI S-Line คันนี้นะครับมาพร้อมเครื่องบล็อกของเขาคือ หนึ่งจุดสี่ ลิตรเทอร์โบนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าแรงบิด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะ เกียร์อัตโนมัติ S-Tronic หก speed แล้วก็เป็นรุ่นขับเคลื่อน สอง ล้อนั่นเองนะครับก็บล็อกประมาณนี้ คือไซส์เขากำลังกระทัดรัดนะ และทาง Audi เขาบอกว่าในทริปนี้เนี่ยที่เรามากันเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น Q3 สามสิบห้า สี่สิบ เอ ห้า ที ที นะครับเขาเป็นเครื่องเบนซินที่เรียกได้ว่าเป็นเครื่องที่สมรรถนะนะฮะเรื่องของการรีดสมรรถนะเนี่ยดีเยี่ยมที่สุดแล้ว อาจจะเป็นยุคเปลี่ยนถ่ายที่หลังจากเนี่ยเราจะได้เจอเรื่องของขุมพลังที่เป็นแบบทางเลือกนะฮะไฮบริด plug-in hybrid หรือว่าในอนาคตเป็นไฟฟ้าทั้งหมดแล้วใครที่ยังหลงไหลความเป็นรถเครื่องสันดาป pure ๆนะครับทั้งเบนซินเอยทั้งเครื่องใหญ่ วี หก ต่างๆเอยยุคเนี่ย
ควรเก็บรถประเภทนี้นะครับให้ได้เยอะที่สุด เพราะผมเชื่อว่าในหลังจากเนี้ยน่าจะมีระบบไฮบริดมาแล้วนะครับ feel มันแตกต่างกันถามว่าขุมพลังในอนาคตมันดีไหมดีแรงม้าแรงบิดดี การขับขี่เนี่ยมันคล่องตัวแต่ถ้าเกิดคุณยังหลงไหลเอกลักษณ์เนี่ยคนที่ชอบรถเขารู้กัน เรื่องเสียงเครื่องเสียงเครื่องใหญ่ๆนะกลิ่นน้ำมันกลิ่นท่ออะไรเงี้ยบางคนชอบนะ ผมก็ชอบมันมีเอกลักษณ์จริงๆ ก็ถ้าใครชื่นชอบรีบเก็บไว้ เดี๋ยวเราลองปิดฝากระโปรงให้ดูทีหนึ่งนะฮะว่าแน่นไหมตามสไตล์ Cokey P สาม สอง หนึ่ง อู้อย่างแน่นเลย ทีนี้เดี๋ยวเราไปสรุปรวมความด้านหลังรถกันครับ และนี่คือทั้งหมดของ Audi Q สาม Sportback นะครับ สามสิบห้า TFSI นะฮะ S-Line ซึ่งยังไม่ได้มี Quattro ยังเป็นรุ่นขับ สอง อยู่นะ คันนี้ราคาค่าตัว สองล้านหกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ พูดถึงเรื่องขุมพลังก่อนนะเขามี สอง ตัวเลือก สามสิบห้า กับ สี่สิบ ถ้า สามสิบห้า เนี่ยจะมาพร้อมเครื่องเบนซิน หนึ่งจุดสี่ ลิตรเทอร์โบ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ขับเคลื่อน สอง ล้อ ถ้าเป็นตัว สี่สิบ เนี่ย คุณจะได้ขับ สี่ Quattro แล้วก็เป็นเครื่อง สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าอ่ะสำหรับการขับขี่เบื้องต้น ผมบอกเลยว่าหลายคนที่กำลังแบบ สงสัยอยู่ไงว่าเฮ้ยเครื่อง พันสี่ร้อย โบจะไหวไหมตัวถังขนาดนี้ ต้องบอกเลยว่าพละกำลังเรี่ยวแรงเนี่ยเขาเหลือเฟืออยู่แล้ว แค่ feel การขับขี่เนี่ยทั้งโหมดปกติโหมดออโต้หรือโหมดตัว dynamic หรือสปอร์ตของเขาเนี่ยนะครับไม่ได้แบบว่าเร่งจนหลังติดเบาะกระแทกกระทั้นอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ถามว่าพอเขาปล่อยพละกำลังออกมาแรงไหมแรงนะครับแค่kick down ไปประมาณ สอง วิ พอรถเขาเริ่มปล่อยพละกำลังเนี่ยมันก็ไหลเรื่อยๆ ไหลจนถึงเท่าไหร่ไหลจนถึงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ได้ หลังจากนั้นก็เริ่มตื้อแล้ว ซึ่งผมมองว่าตัวถังประมาณเนี้ย หนึ่งร้อยหกสิบ ก็เพียงพอแล้วนะครับ เราไม่ได้ขับรถคันใหญ่นะส่วน handling feel การขับขี่ช่วงล่างนะครับ สไตล์ Audi เลย ถามว่า firm กระชับไหมนะครับ มันเป็นรถ crossover ยกสูงที่การขับขี่เนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ต่างจากรถเก๋งเลย handling นะครับ เรื่องระยะฟรีพวงมาลัยความคมเยี่ยม ช่วงล่างแน่นหนึบ แต่จะมีแอบความเป็นแบบนุ่มๆ นิดนึง จะแตกต่างจากพวก ที ที แตกต่างจากพวก เอ ห้า นะครับ ซึ่งคันเนี้ยเข้าใจได้เขาเป็นรถที่แบบว่ารถครอบครัวขึ้นมาระดับหนึ่งนะแต่ได้ทรงสปอร์ตนะส่วนการเก็บเสียงจากพื้นถนนเนี่ยอันนี้ผมว่าสัก แปดสิบเก้าสิบ เริ่มรู้สึกแล้วนะส่วนการเก็บเสียงจากกระจกบังลมด้านด้านบน เก็บเสียงรบกวนจากลมต่างๆเนี่ยสักประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ถึงจะเริ่มรู้สึกโอเคอยู่นะครับสิ่งที่ผมมองว่าอาจจะเป็นข้อสังเกตคืออะไรคือ สองหกสี่เก้า คันนี้ เรื่องออปชันอาจจะได้แบบน้อยไปนิดนึงเรื่องความปลอดภัยนะระบบเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยอาจจะแบบยังล้นไปนิดนึงนะความปลอดภัย Airbag เอ บี เอส อี บี ดี Traction มีมาครบอยู่แล้ว แต่แค่เทคโนโลยีของเขาเนี่ยสิ่งที่ไม่มีนะ Blind Spot กล้องมองรอบคันนะฮะแล้วก็เรื่องของ Adaptive Cruise Lane Keeping ไม่มี คันนี้มีแค่ Cruise Control แล้วก็ในส่วนของกล้องมองหลังมุมเดียวนะฮะแล้วก็เซ็นเซอร์เท่านั้น นะฮะถือว่าอ่ะถ้าเกิดคุณไม่ได้ใช้ไม่ว่ากัน แต่ถ้าเกิดเราพูดถึงเรื่องออปชันเนี่ยอาจจะดูน้อยไป แต่พอเข้าใจได้นะครับว่าเขาพยายามจะทำราคาให้มันแบบจับต้องได้ง่าย คุณคิดดูดิสองล้านหก สองล้านเจ็ด คุณได้รถแบรนด์ Audi ได้ภาพลักษณ์ได้การขับขี่ที่แบบสนุกสนาน ถ้าคนไม่ได้ใช้เนี่ยผมว่า work สุดท้ายถ้าเกิดอยากได้แรงขึ้นมาไปตัว สี่สิบ TFSI ได้ขับ สี่ หนึบขึ้น แรงขึ้น แต่ราคาเนี่ยก็จะแตะ สาม ล้านนะก็มาลองดูนะฮะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ รีวิวจัดเต็มเดี๋ยวเดี๋ยวขอยืมไปถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งวันนี้เรามาทริปเขาเรียกว่าเป็นแบบทริปขับสนุกสนานมากกว่า แต่เรามาลองเล่าให้ฟังกันว่า พอเดินทางมาสุพรรณบุรีเนี่ยพบอาการอย่างไรบ้าง ทั้งหมดทั้งมวลผมถือว่านั่งโดยสารได้จริงเบาะโดยสารตอนหลังนั่งให้ดูแล้วผมสูง ร้อยเจ็ดสิบสอง เฮ้ยมันกว้างว่ะมันเป็น Sportback ที่มันนั่งหลังได้จริงไม่ได้แคบเลย แล้วก็การขับขี่พละกำลังมีแต่ไม่ได้จี๊ดจ๊าดมากนะครับหลักๆโดยรวมประมาณนี้วันนี้นะฮะขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาโดยตลอดก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ